จำตั้งแต่ต้นปี เมรัชนกวิวกุลวุฒิคว้าแชมป์อินโดมาสเตอร์ 2025 ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรจริงๆครับสำหรับเมและก็วิวนะครับสร้างความสุขให้ชาวไทยตั้งแต่ต้นปีกันไปเลย เริ่มที่เมรัชนกมือ 13 ของโลกที่ดวลกับซิมยูจินนะครับจากเกาหลีใต้ เธอใช้ประสบการณ์ความเก๋าความนิ่งเอาชนะไปได้ 2-0 เกม คว้าแชมป์อินโดนีเซียมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 3 นะครับหลังจากเคยชนะในปี 2010 และก็ 2020 พร้อมเก็บคะแนนสำคัญอันดับโลกขึ้นไปติดท็อป 10 อีกครั้ง ส่วนวิวกุลวุฒิมือ 5 ของโลกต้องพบกับโจนาธานคริสตี้มือ 3 ของโลกจากอินโดนีเซียในรอบชิง แม้จะเริ่มเกมด้วยความพ่ายแพ้นะครับ แต่ในเกมที่ 2 และ 3 วิวกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโอ้โหหล่อกันไปเลย โดยเฉพาะเกมรับนี่แน่นสุดๆ เอาชนะได้คว้าแชมป์รายการแรกของปี และเป็นแชมป์แรกในประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย ทั้งเมย์และวิวนะครับไม่เพียงคว้าแชมป์สำคัญแต่ยังสะสมคะแนนเพื่อลุ้นอันดับโลกในอนาคตอีกด้วย ถือว่าเริ่มต้นปีใหม่ด้วยแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นพวกเราปรบมือครับปรบมือ